โอ้ยอะไรเลวเลววุ้คดต้องหาทางออกธรรมชาติแล้วมันคิดว่าโ้โไกกาเนไกลหมดเลยอะอ้ยตกแมปแล้วันไมู้ตัวเลยตกแมบตกแเอ้ยเกมดีมีคุณภาพจริงๆอ้าวคูสไลด์อ้าว ครูครูช่วยครูออกไม่ได้โอ้ยเมาสองนาท่านาทีท้ายไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยกูค้างมาแล้วดิอ่ะพิมพ์ก็ไม่ได้หลุดแล้วด้วยเรียบร้อยดีอ้าวเนี่ยพิมายแล้วกลับขอตกังเดียวกอ้าวกลับมาแล้ว จริงไหมเนี่ยไม่ไม่กลับกอะเาตางกระเป๋าใหญ่ปืนปืนแตกอีกอ้าไม่กลับนี่ว่าเท<ค>่กภาพหลวงลอกตามันไม่กลับลากรู้ไปคนแรกแล้วปัดดีแล้วเพื่อนข้ากีมาด้วย <c oughs> คุณโดนตีคุณโดนยิงเอ,อือบยไม่บ้าเลยเยี่ย์ก็ มันแหลกอ่ะคุมไม่ได้อไม่เป็นไรกูมีกันวิ่งก่อนวอลวอลวอลไอ้ไอ้อ้อว้าอุ้ยว่ายิงไม่เอาแล้ววอลมีอะไรไปเลยไปเลยวอลม่มีอะไรไม่เอาวอลแล้วไอ้เย้โเก็บของมาฝากกูด้วยนะไปไปตรงนั้นยังมีหวังอยู่หวังมากกว่ามันนะอาจจะ เก็บได้ปะเก็บได้ชิวจิวเก็บไปไปข้างหน้ามีรถไหมเนี่ยไม่มีมีสามล้อได้ไหมเว่ยเว้ยเลี้ยงเมืองเลี้ยงเมืองเลี้ยงเมืองเว่ยเมื่อไรถึงอ่ะมาแล้วกี้อ้าวดูดูในแมพแล้วมึงช่างห่างไกลกูเลยเกินกูถึงสะพานแล้วเว้ยไม่คุยอ่ะ เละเขี่ยมไปไม่ถึงไปอีกทีเอ้ไม่งกูโดนวาร์ปเข้าเมืองตลอดเลยอ่าอาออวิ่งโดดเท่ากับเร็วตอนเนี้ยโ <c oughs> คเตเศร้าเลยพว,วงแม่งมาเลย <laughs> โอ้ยไอ้เยี่ยคุณไม่ไปกูไม่ไป,มไมไปสักที เดี๋ยวกูจะไปจุดภูให้ก่อนเว้ยหลดไปแล้วฝั่งคนย่ำไม่หมายถึงคนอื่นนะหลดไปแล้วโอ้ยเว้ยกูถึงจุดจุดภูแล้วแต่กูไม่รู้จะจุดทันไหมเจย์คนไม่ใช่คนบอทอ่ะจุดแล้วเจอคนดีกว่าเจอบอดไอ้เจย์บอทเนี่ย

ดูเร็วมาแล้วมาแล้วหอมาแล้วโยนดีคอยไม่ไปเลยไม่ใช่ห่อค้างอ้าวชิบหายละอย่าบอกนะา,ากุกคนไม่ถามเอาค้างหมดเลยชิบหายไม่เอาไม่ถึงแล้วอตอนนี้ค้างหมดเลยให <laughs> คุณถึงแล้วไอ้กูไอ้กูณอ, <laughs> อ,ออกเอาดิ <laughs>